าคเหนือ สอง นายสามารถเทสชา นายสถานีรถไฟกระสัง เรียนเชิญ คุณ คุณแม่ลุงป้าน้าอานะครับ ก็ขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญ ชุดที่หกผ้าไตรบังสกุลชุดสองผืน เจ้าภาพขอได้รับเกียรติและขอเรียนขอได้ได้รับเกียรติและขอเรียนเชิญ หนึ่ง นางสาวสศิภาระคัง และสองนางสาวการรถไฟแห่งประเทศไทย สอง นางอริยานาคินชาติ
โอเคครับ
มีสิ่งใดๆมาดูแลช่วยเหลือนอกจากมีสิ่งของต่างๆนะครับมาช่วยให้กำลังใจคุณพ่อมาให้กำลังใจ และโอกาสนี้ได้รับเมตตาอย่างสูงทางเจ้าภาพบุตรธิดาลูกหลาน ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อด็อกเตอร์พระครูสิริปริยัตยาภิรมย์รองเจ้าคณะอำเภอกระสังประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ ได้ ซักผ้า
ยืนตรง
แม้ครอบครัวจะสูญเสียบุคคลที่รัก ไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่คงเป็นบุญของน้องเขาเอง หรืออย่างไรไม่ทราบได้ ที่ท่านผู้มีเกียรติ ได้เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก และมาเป็นเกียรติกับผู้วายชนยิ่งนัก
ในนามของเจ้าภาพนะครับโดยการนำของคุณพ่อสำเริงสัตบุตรนะครับ ผู้เป็นบิดา จากความเศร้าโศกเสียใจที่มากมายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ได้เห็นผู้ใหญ่ได้เห็นท่านรองผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านรองเกรียงศักดิ์สมจิต ได้เดินทางมาเป็นประธาน พิธีฝ่ายและก็การรถไฟแห่งประเทศไทย และหัวหน้า พอกลุ่มกองต่างๆนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ในอำเภอกระสังเราก็ รวมทั้ง ท่าน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกุมภาพันธ์นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้ไปใช้สิทธิ์ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับทุกท่านทุกคนหน่วยงานองค์กรต่างๆการดูแลต้อนรับขับสู้จากคณะญาติ
เขารักลูกเขามากก็ผมก็กะเก็บเงินเก็บทองก็จะพาเขามาหาลูกอยู่แล้ว ครับผม
แล้วที่เขาเยียวยาเบื้องต้นแสนห้าพี่มองว่ายังไง
ไม่แล้วไม่เหมาะสม ใช่เพราะการรถไฟอะไรก็ไม่ไม่เกี่ยวเลย
ชีวิต
ไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ เหตุการณ์นี้เกิดกับอิตาเลียนอย่างเดียวเลย ผมมองเป็นอย่างนั้นนะครับ
ว่าเป็นไปได้
อย่างน้อยก็ดูแลลูกเขาให้จบ อะไร จบ ปริญญาหรืออะไรว่ากันไปเลยครับ เพราะเขาวาดหวังกับลูกคนนี้ไว้เยอะเขามีลูกคนเดียว
แล้วก็หนี้สินเขามีอยู่
หนี้สินครับผมมีหนี้สิน
เพราะพี่มองว่าบริษัทเนี้ยมันเกิดปัญหาบ่อยมันควรจะเป็นยังไง
บ่อยมากบ่อย มันต้องปรับปรุง ผมก็พูดไม่ถูก ต้องปรับปรุงครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะมีการเอาผิดถูกไหม
ใช่ต้องเอาผิด นั่นกันไปครับ
อยากให้คุณพี่พูดถึงแฟนหน่อยค่ะแฟนที่ผู้หญิงว่าอยากอยากพูดอะไรถึงเขาบ้างนะตอนนี้ถ้าเขารับรู้ได้
ผมก็อยาก ผมรักเขามาก ถึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็ เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้า รัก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 มากครับ
ถ้าย้อนเวลาได้จะขึ้นรถไฟไหม
มากับเขาพาเขามาเองเลยผมไม่ให้เขามา คนเดียวอยู่แล้ว ถ้าไม่ขัดสนเรื่องเงินผมพาเขามาอยู่แล้ว ผมที่ผมไม่ได้มาเขานี่คือจะหาเงินส่งมาให้เขาเพราะผมขับสองแถว พอมันได้เป็นเงินสด แล้วผมก็จะหาเงินแล้วก็จะส่งตามเขามาช่วย ญาติเขาที่ทำบุญครับ
ถ้าย้อนไปได้เราก็จะนั่งมากับเขาเลย
ผมพาเขามาเลยผมไม่มารถไฟผมเอารถส่วนตัวมาเลย
ยังไงบ้างคะ
ความฝันความหวังเขาก็คืออยากเขาก็อยากให้ลูกเขาได้เรียน สูงๆอะเนาะก็อยากมีบ้านมีอะไรให้ลูก ได้อยู่อะค่ะ ค่ะก็อยากให้ลูกให้พ่อได้อยู่ทำบ้านใหม่เนาะเพราะบ้านไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยพูดนะ
คือเขาฝันอยากมีบ้าน
ค่ะเขาก็อยากมีบ้านเป็นของเขาเป็นแบบให้ครอบครัวอยู่สบายนะคะเขาก็ทำงานหนักส่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรบ้างคะคุณพี่
น้องเขาก็จะขายแมลงทอด ถ้าหลังจากถ้าไม่ไอช่วงเช้าเขาก็ไปรับไองานแม่บ้านนะคะทำแม่บ้านแล้วช่วงบ่ายเขาก็ขายแมลงทอด ส่วนช่วงบางถ้าไม่มีงานแม่บ้านเขาก็จะไปขับไอ้บริษัทละละมุกค่ะไปส่งเอกสารส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำเขาเป็นคนขยัน ค่ะเขาจะทำทุกอย่างเนาะเพื่อให้ได้เงิน
พี่รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง
ค่ะก็เสียใจก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะไปในนั้นเนาะ ค่ะก็เสียใจ
ต่อไปจะทำยังไงกับลูกเขาที่ที่ยังอยู่
ก็ ก็ช่วยกันเลี้ยงอะค่ะ เพราะว่า
แล้วแต่อยากให้อิตาเลียนไทยช่วยยังไง
ค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขามาช่วยเยียวยาอีกนะคะก็จะเป็นทุนการศึกษาให้น้อง จนจบหรือ ที่เขาอยากเรียนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็บรรลุนิติภาวะที่เขาจะดูแลตัวเองได้เนาะ ค่ะถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะตาม